เอาเล็งดิ ดูการไอ้แม่นปืนทั้งแม่นปืน นู่นขวดขาวๆนู่น
ระยะ10 เมตรเนี่ย
ใส่ดูสิ
นี
นะ
่ <laughs> ถูกดิ
ถูกไหมป๊อกเลย
ถูกดิ แต่ว่ามันไม่เต็ม
ฝีมือ
ต้องเอาไอ้ไฟมาฝั่งนี้
นี่นะ
เอาดูสิแม่นไหม โอ้ยไปแล้ว
เออ เอาใกล้ๆให้ลุงสารเนี่ย
ฝีมือ ขวดกระเด็น
นี่เรายังไม่ทำหนังยางสุดเราทำแค่นี้เอง ถ้าสุดนี้จะแรง
เลเซอร์
เนี่ย เรามัดสุดนี่
อะไรนะ
เดี๋ยวนะถ่ายขวดก่อนนะ โอ้ขวดแทบไม่เห็น ถูกแล้ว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 
ระยะ10 เมตร ใส่เลย เอา
10 เมตร
ถูก เริ่ม ได้ศูนย์มัน
ได้ศูนย์อยู่
ความแม่นนู่นกวด โอ้ยกระเด็น
<laughs>
ใส่ยางสองเส้น
ไม่ถูก
ไม่โดน
ยางมันไม่สัมผัสกัน